ดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำเส้นหมี่ผัดค่ะ คิดอะไรไม่ออกมีเส้นหมี่อยู่ในบ้านเราก็สามารถทำอาหารจานเดียวกินแบบอร่อยๆได้เลยค่ะ มาค่ะดูว่าพี่กุ้งใส่อะไรบ้างก็มีเส้นหมี่แล้วก็ไก่นะคะ พี่กุ้งจะหั่นเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูหั่นเป็นเส้น แล้ว แครอทหั่นเป็นเส้นเหมือนกันนะคะ มีหอมใหญ่ค่ะแล้วก็หอมแดงนะคะ ถ้าไม่มีก็เอาหอมแขกเหมือนพี่กุ้งเนาะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ ไปค่ะ เราไปผัดกันเลย พี่กุ้งวางตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางค่ะ เติมน้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่หอมแขกลงไปค่ะ ถ้าให้ดีใส่ หอม หอมแบบหอมเล็กๆ หอมแดงบ้านเรานะคะ จะอร่อยแล้วก็หอมกว่านี้อีกนะคะ วันนี้พี่กุ้งไม่มีก็ใช้หอมแขกแทนได้นะคะ อ่า ผัดให้มันสุกใสไปแล้วพี่กุ้งก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้ไก่กับหอมนะคะ สุก ประมาณนึงค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะทุกคน รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ อ่า พอผัดไก่เริ่มสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่กุ้งก็ ใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่เห็ดหูหนูสดลงไป แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะผัดนะคะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ อ่า ผัดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพี่กุ้งจะใส่เส้นหมี่ลงไปผัดอีกนะคะ มันก็จะสุกตอนที่เราผัดเส้นหมี่ไปด้วยเลยนะคะ อ่า พอพี่กุ้งผัดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะใส่เส้นหมี่ขาวของเราลงไปเลยค่ะ และพี่กุ้งก็จะผัดให้มันเข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นเนาะพี่กุ้งก็จะใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะทำให้เส้นหมี่ของเราเนี่ย นุ่มนะคะ แล้วพี่กุ้งก็ใส่ ซอสหอยนางรมลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยเช่นกัน ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ทำการผัดค่ะ ทีเนี้ยผัดให้น้ำมันงวดนะคะทุกคน อ่า จะเห็นว่าเส้นมันเริ่มจะสุก แล้วก็นิ่มนะคะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะโรยพริกไทยป่นลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ผัดเลยค่ะ ผัดให้น้ำมันแห้งงวดลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันให้หมดเลย เป็นอันเรียบร้อยค่ะทุกคนแค่นี้เองนะคะ เราจะโรยพริกป่นใส่ไปก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดหรือเราจะมาโรยตอนเสร็จแล้วทานข้างนอกก็ได้นะคะ เอาล่ะค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเมนูนี้บอกเลยว่า อร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ หากชอบคลิปนี้พี่กุ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กุ้งนางได้ทำคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่กุ้งนางขอบคุณค่ะ